รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
โอ้โห นี่ถือว่าน่ากลัวมากเลยนะฮะรายการของเรานะฮะ
อืม
เอาละครับแล้วก็เช่นเคยนะครับช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับก็คนที่มีปัญหานะฮะเกี่ยวกับความเชื่อนะฮะหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะเกี่ยวกับศรัทธาเนี่ยนะครับถามมาอีกแล้ว
ครับ ใช่
ว่ายังไงครับคุณตั๊ก
นี่ครับผมขอฝากไว้ด้วยครับผม
อ้าว
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
อ๋อ
ตั๊กบริบูรณ์
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นปกด้วย
ครับโอเค
แม่คุณตักนี่ดูจะเห่อกับการเป็นนายแบบนิตยสารมากเลยนะครับเนี่ย
จดหมายนี้นะครับมาจากคุณเอกพจน์ กุศสุดา ถามมาว่าทำไมเวลานอนครับห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตกครับคุณลิว
ครับผมมันเป็นด้วยเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์นะครับเขาบอกว่าในโลกเราเนี่ยส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็คือน้ำนะครับแน่นอนเพราะฉะนั้นร่างกายมนุษย์ของเราส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนก็คือน้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกจึงมีผลต่อภาวะน้ำขึ้นน้ำลง เพราะฉะนั้นการที่นอนหันหัวทางทิศตะวันตกในช่วงของพระอาทิตย์ตกก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่อยู่ในร่างกายนั้นย้อนกลับขึ้นมาบนศีรษะก็จะทำให้นอนยากปวดหัวนะครับผมแล้วก็บางคนอาจจะป่วยง่ายนี่คือในความเชื่อของวิทยาศาสตร์แต่ในส่วนของทางด้านความเชื่อนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ธรรมเนียมที่มีความเชื่อตามกันมาเขาบอกว่าการนอนหันหัวทางทิศตะวันตกคนที่ไม่ได้เกิดวันพุธกลางคืนไม่เกิดวันเสาร์กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์จะทำให้นอนไม่หลับเหมือนโดนผีอำบ้างสุขภาพไม่ดีบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ
ครับ ครับ ครับอ่าเคลียร์ไหมฮะ
เคลียร์แล้วนะครับ
เคลียร์นะครับก็อย่าลืมนะฮะคนที่ติดตามชมอยู่นะฮะหรือว่าเป็นแฟนๆรายการนะครับมีคำถามเกี่ยวเรื่องความเชื่อศรัทธาหรือว่าสิ่งลี้ลับเนี่ยถามเราเข้ามาได้อันนั้นที่ตอบได้แบบชัดเจนตอบให้หมดทุกอันเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรายการนะครับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆครับ
มิตซูบิชิไทรทันพลัสครับ
ขอบคุณเสื้อผ้านะครับจากอิซูครับแล้วก็ เอฟ คิว แอนด์ แอล แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามรายการมากลับมาเจอกันใหม่นะฮะสัปดาห์หน้านะฮะเกี่ยวเรื่องราวของความเชื่อวิญญาณความลี้ลับหรือว่าเรื่องผีนี่แหละครับนะฮะเวลาเดิมนะฮะวันพุธนะครับสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีถึงเที่ยงคืนยี่สิบนาทีทางช่องห้าวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ